เอาไหมเลย
อ่ะ
เอาเฮ้ยไอ้นนท์
เอานิ้ว
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มีเพื่อน กูมีธุระ
ลองเปล่าลองเปล่า
อะไรอะยาเสพติดอะนะ
ไม่มีไม่ใช่
เฮ้ยกูว่า
ลองดู
มันไม่ดีหรอกกูไม่เอา
ดี สอนให้มึงเอาลองก่อน
ไม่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 เป็นไรหรอก
ลองดูก่อนลองดู เชื่อกู มึงลองดู
ลองก็ได้ไหม
เออเออ
ไหนดูซิ
ของดีทั้งนั้น จะมาเสพตรงเสพติดอะไร
อร่อยใช้ได้
กูกูบอกแล้วต้องเชื่อกู อ่ะตามมึงไป
อันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ ขนม
โอเค
ไอ้นนท์
อะไร
อะไรของมึงอีกเนี่ย
ก็ยากูไง
มันคือยาอะไรมึงพูดดีๆนะ
มันเป็นยาแก้ไอเอามา
กูบอกให้มึงเลิกใช่ไหม
ไม่เลิก
ทำไมมึงไม่ฟังกูเลยวะ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
มึงเลือกมาระหว่างยากับกู
มึงจะเอาอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เลิกเลยไปเลิกเลย
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ มึงบ้าปะ
ทำไมอ่ะยากู
มึงอย่าความคิด
เลิกไปเลยเลิกไปเลยไปไปไหนก็ไป
ทำไมมึงทำแบบนี้ เออ
มึงมึงแม่งบ้าว่ะ จะไปไหนก็ไปไป อย่ามายุ่งกับกู ไปมึงบ้าไหมมึงแม่งบ้าจริงๆบอกให้ไปไง เอา
เอ้านนท์กลับมาแล้วเหรอ
สี่กลับมาแล้วล่ะ
อ้าวอยู่โรงพยาบาลเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเยอะละ
อืมโชคดีเนี่ยที่นายหาย
ขอบคุณมากเพื่อน
นายน่าจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆได้นะ
กูจะพยายามเลย
ใช้ชีวิตโชคดีเพื่อน
เจอกันใหม่ ดีแล้วมั้ง
กูเห็นมึงไปด้วยเลย
ไปไหน
ไปเล่นในมอกูเดินเห็นมึงเดินอยู่
อ๋อ กูก็เดินเล่นภาษาเด็กเรียนน่ะ
เออ กูเห็นแล้วไปกับใครอะ
ไปกับใครวะ
เออทำเป็นจำไม่ได้เอามึงเอาอีกรอบนึงเผื่อจะจำได้
กูเห็นมึงลง story ตั้งเยอะตั้งแยะใคร
ไม่มี ไม่ได้ลงกับใคร
อย่าให้รู้นะ
เออ
กูบอกแม่มึงแน่
ที่นี่ไม่มีค่ะพี่ศักดิ์
อุ้ย พี่มีเรื่องเล่าที่นี่ไหม